รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นายวิเศษเผ่าเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงมัน องค์ประกอบที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านดงมัน มีการบริหารงานทั้ง สี่ ฝ่าย เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านดงมัน มีแผนปฏิบัติการ มีคำสั่งมอบหมายงาน ภารกิจที่ชัดเจน การบริหารจัดการวิชาการ มีคำสั่งมอบหมายภารกิจด้านงานวิชาการ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้แก่ กิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมการเรียนรู้กับครูแดง กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทาย กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันภาษาไทย การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมให้ครู และบุคลากรได้รับการพัฒนาในวิชาชีพ เพิ่มพูนประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านดงมัน มีแผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินงานตามแผนการดำเนินงานด้านการเงินบัญชี และพัสดุเป็นไปตามระเบียบแบบแผนที่กฎหมายกำหนดการบริหารงานทั่วไป ปรับปรุงอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมทั่วไปให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และมีความปลอดภัย โรงเรียนบ้านดงมัน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการจัดประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา และความร่วมมือในการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และการเรียนรู้ ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของชุมชน ประสานความร่วมมือกับชุมชน งานจิตอาสา องค์ประกอบที่ สอง ภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา คณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคล เข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคณะกรรมการกลาง และคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ องค์ประกอบที่ สาม ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน นายวิเศษเผ่าเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงมัน หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมและพัฒนาครู สร้าง และใช้สื่อการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ส่งเสริมครูและนักเรียน ใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการจัดทำแผนการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ของครู จัดทำระบบการประกันคุณภาพในสถานศึกษา ผู้บริหารและสถานศึกษา มีแผนการกำหนดการนิเทศ สถานศึกษามีรายงานระบบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านดงมันได้รับการประกันคุณภาพภายนอกจากสมสระดับดี สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดประชุมชี้แจงและมอบหมายภาระงาน ให้ครอบคลุมโครงสร้างของงาน สี่ งาน งานวิชาการ งานบริหารงานบุคคล งานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไป ในการวางแผนพัฒนาผู้เรียน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยบรรจุแผนงานโครงการในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำระบบสารสนเทศ ที่มีข้อมูลครอบคลุมด้านนักเรียน ด้านครู และด้านอื่น ๆ เพื่อใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ครูร้อยละ แปดสิบ สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามภาระงานที่มอบหมาย สถานศึกษามีแผนปฏิบัติการประจำปี ในการปฏิบัติงาน สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศ ในการพัฒนาผู้เรียน และพัฒนาสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร กำหนดวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน ปฏิบัติได้ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ระดมทรัพยากรในการพัฒนาสถานศึกษา จากชุมชนและเครือข่าย วัสดุอุปกรณ์ บุคลากร กำลังกาย และกำลังทรัพย์ จากชุมชนและเครือข่าย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกชุมชน ในการพัฒนาอาคารสถานที่ พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา จัดให้มีการบริการชุมชนในด้านจิตใจ ได้แก่ การพัฒนาการทำความสะอาดชุมชนในวันสำคัญต่างๆ และให้บุคลากรในโรงเรียน ได้แก่นักเรียน คณะครู ให้บริการในงานพิธีกรรมต่างๆในท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมประชุมสัมมนา นำความรู้ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงมัน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครู โรงเรียนบ้านดงมัน สภาพปัญหาทางการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านดงมัน วิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย และจุดพัฒนาของโรงเรียนพบว่า โดยภาพรวมผลสัมฤทธิ์ผู้เรียนจะอยู่ในระดับดี แต่เมื่อพิจารณารายชั้นเรียน ยังพบว่าผู้เรียนมีปัญหาในการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลการประเมินต่ำกว่าระดับประเทศ หากพิจารณาสาเหตุที่มาของปัญหาสรุปได้ว่าปัจจัยสำคัญมาจากความพร้อมด้านการเรียนรู้ สภาพแวดล้อม และความเป็นอยู่ของผู้เรียน ความเข้าใจ และวิธีการจัดการเรียนการสอนของครู วิธีการดำเนินการ ขั้นที่ หนึ่ง การศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการ ขั้นที่ สอง การวางแผนการนิเทศ ขั้นที่ สาม การสร้างสื่อ และเครื่องมือนิเทศ ขั้นที่ สี่ การปฏิบัติการนิเทศ ขั้นที่ ห้า การประเมินผลและรายงานผล ผลการดำเนินงาน ด้านผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน และการเขียนร้อยละแปดสิบ สอง ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ร้อยละหนึ่งร้อย สาม ผู้เรียนมีทักษะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรกำหนด ตลอดทั้งทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะการเป็นผู้นำร้อยละแปดสิบ สี่ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพ สมรรถนะด้านการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยีร้อยละหนึ่งร้อย ด้านครู หนึ่ง ครูมีระบบสารสนเทศรอบด้าน ร้อยละแปดสิบ สอง ครูมีการพัฒนาและใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง ร้อยละแปดสิบ สาม ครูได้รับการพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านอาชีพ ร้อยละแปดสิบ สี่ ครูจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ ร้อยละแปดสิบ ห้า ครูจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ร้อยละเจ็ดสิบห้า หก ครูมีความสุขในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนร้อยละหนึ่งร้อย ด้านสถานศึกษา หนึ่ง มีแผนการนิเทศที่มีคุณภาพ สอง มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย จากความเพียรพยายามมุ่งมั่น และความร่วมมือ และทุ่มเท พลังกาย กำลังใจ ของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายจนถึงวันนี้ ที่โรงเรียนบ้านดงมัน ได้รังสรรค์ประติมากรรมทางการศึกษาชิ้นเอก คือสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุขในการเรียนรู้ มีครูและบุคลากรมืออาชีพ และโรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง และชุมชนได้ดีตลอดมา